เบอร์หนึ่งมีท่าครบแต่เล่นโคตรเออเลย โคตรโง่เลยมึง เออทำไม
กล้า1-1ปะครับปากดีกล้า
เล่นนัดเดียวห้ามขว้างระเบิดนะโอเคเปล่า
มึงสร้างมาดีมึงจะเก่งแต่ปาก
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อยู่ด้านบน เรียบร้อยแล้ว เราพักป้อม พักป้อม ค่ะ
First blood. First blood. First blood.
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างทั้งสองเลย
Double kill.
เอ็น เพื่อนซ้ำศพเลยครับ คือเพื่อนมันอยู่ คว้างระเบิดมา มายิงข้างหลัง
Triple kill.
แพ้แน่นอน
Triple kill.
โคตรโง่เลยมึง
ถ้ามึงเก่งทำไมมึงตายก่อนอ่ะ เออบอกเขากากกากกากกว่าเขาอีกอะเด็กเบอร์สามไม่ด่าคนอื่นมั่วซั่วเบอร์สามอะ
เบอร์หนึ่งมีท่าครบแต่เล่นโคตรเออเลย
มึงจะเออ คนอื่นเขามึง
เออทำไม
กล้า1-1ปะครับปากดีกล้า1-1ป่ะ
อ้าวมึงมีบัตรไหนก็สร้างมาดิ
ได้รอเลยรอเลยเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวนี่ให้ดู
Double kill.
มาดิมึงสร้างมาเลย สร้าง
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวสร้างห้องให้
เป็นเพื่อนมึงสร้างมานะ
เดี๋ยวดิใจเย็นดิเดี๋ยวสร้างให้
ถ้ามึงเก่งจริง
เล่นนัดเดียวห้ามขว้างระเบิดนะโอเคเปล่า
มึงสร้างมาดีมึงจะเก่งแต่ปาก
เปิดไมค์ในโอ โอ้โหสภาพฟาร์มาส บอกนัดเดียว
First blood.
ได้เจอลูกแน่ตายตาย
First blood.
เจอ
First blood.
ไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึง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 
First blood.
ว้ายขาเบี้ยวขาเบี้ยว
เบอร์หนึ่งมีท่าครบแต่เล่นโคตรเอ๋อเลย
เดี๋ยวมาเชิญนะครับมาดูดิว่ามันจะเข้าหรือเปล่า หรือกลัวไม่กล้าเข้า ดูดิไม่กล้าเข้าอ่ะทุกคน ไงครับวัยรุ่นไงครับวัยรุ่น เงียบกิ๊บเลยเงียบกิ๊บเลย งงเตอะเลยนะงงเตอะเลย หาเงียบเลยทุกคน โอโหลเล่นไก่แต่ปากดีอันนี้ก็ไม่เอานะคะแพ้ 4-1 อะครับว่าโหลเล่นอัดตัวมาก่อนอะโอ้เอาจากกูไปเลยอะทุกคน โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เจอมาใหม่ไปเข้าอีก ออฟไลน์ออฟไลน์ ว้าออฟไย <laughs> เรียบร้อยออฟไลน์ไปแล้วครับวัยรุ่นอะไรเนี่ย งงเตอะเลยนะงงเตอะเลย อุ้
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ
ย ไม่ใจเลยวัยรุ่นไม่ใจเลยอะ